กินอะไรลูก โอ้โห อะไรอ่ะ กินหมู กินเยลลี่เหรอ โอ้มีไข่ด้วย โอ้กินไข่ดาวเหรอคะ กับหมูเหรอคะ
หมูเดียว
ไหนไหน อันนี้อะไรคะ อันนี้อะไร
ใจ
ไข่เหรอ โอ้ไข่เหรอคะ อ่ะพูดไข่สิ ไข่ เดี๋ยวเพิ่งกินนะคะ ยังไม่สุกเลย อย่าเพิ่งค่ะ
ได้
อย่าเพิ่งสิ
ใจ
อ่ะสวัสดี เอฟ ซี ก่อนลูก สวัสดีป้าป้าน้านาก่อนเร็ว เดี๋ยวแม่ค่อยเอาให้กินเร็วๆ เดี๋ยวแม่เอาให้กินนะ สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะยัง